ไปคืนกันไป
วางไว้ ครับพี่ครับขอโทษ
เรียบร้อยครับ
ใช่เดี๋ยวไปฟังกับแกอีกทีนึง
พี่ลงเข้ามาดู โอเค เนี่ยพี่เข้ามาดู
ชาวอสมาเคลียร์
มาเคลียร์ไอ้รากไม้เนี่ยอ๋อนี่มันหล่นลงมาอยู่ข้างในเลยเนี่ย
อยู่ข้างบน
ครับแล้วก็หนักหนัก แกนอนอยู่ตรงนี้พอดี
แกแม่นอนอยู่ตรงนี้เราเย็นถมอยู่แค่นี้ของแม่
อ๋อของพี่โดนถมอยู่ด้วย
ถมด้วยแล้วก็ตะโกยออกมาถึงแม่อยู่ตรงนี้ก็เทียมหัวด้วย
ค่ะ ก็ อันนั้นมัน
ของที่ไหนปัตตานีไปแล้ว
มองนี่หน่อยมองกล้อง
พอไอ้หลังแหละขี่รถไปลงทกสครับสอบถามอื่นเนี่ยมาเบอร์ไว้เดี๋ยวผมจัดการได้
เพราะว่าเขาเป็นคนไทยด้วยกันเกิดเขาได้เขาเป็นคนไทยด้วยกัน
ได้ดูแลครับ
ครับก็ทำงานก็ต้องเป็นทีม
ครับ ช่วยผู้ใหญ่ครับช่วยอยู่ใกล้ผมหน่อยมาเอาน้องครับ
ตลาดกอง